สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซ็ก ธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณ กับมิติใหม่ channel ห้า Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม ในข่าวภาคค่ำททบห้า รายงานของผมทุกวันเป็นเสมือนเรียลลิตี้โชว์เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วที่กำลังคุกคามชีวิตชาวโลกในทุกๆวันอย่างไร อากาศสุดขั้วทำ ยู เอ อี และโอมานอ่วมฝนตกหนักรอบ เจ็ดสิบห้า ปีอย่างไม่ทันตั้งตัว ออสเตรเลียเผยเอลนิโญจบลงแล้วแต่จะต่อด้วยลานิญาหรือไม่ต้องติดตาม ในช่วงของการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้ พบผู้อำนวยการมูลนิธิบูรณนิเวศจะมากระเทาะหาแก่นสกิดประเด็นร้อนจะแก้ปัญหาขยะอันตรายอย่างแคดเมียมโผล่กลางเมืองอย่างไร ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกพฤหัสบดีที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบความผิดปกติของสภาพอากาศสุดขั้วที่หลายต่อหลายครั้ง ผู้เชี่ยวชาญที่มาเยือนรายการ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ก็ได้วิเคราะห์เอาไว้ว่าปีนี้ให้ระวังว่าจะเกิดขึ้น แล้วในที่สุดก็ปรากฏขึ้นมาจนได้นะครับ ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี และโอมานครับ เมื่อเกิดฝนตกหนักในดูไบของ ยู เอ อี หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และโอมานเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และได้สร้างผลกระทบให้มหานครระดับโลกแทบหยุดนิ่งจากผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศสุดขั้วอย่างไม่ทันตั้งตัวครับ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาดูไบและโอมานเจอกับพายุฝนตกหนักที่นำมาซึ่งปริมาณน้ำฝนที่ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์จนเกิดน้ำท่วมใหญ่ปิดถนนสายหลักหยุดความเคลื่อนไหวต่างๆในเมืองบ้านเรือนหลายหลังนั้นจมน้ำล็อกชาวบ้านให้ติดอยู่ในบ้านพักการจราจรก็ติดขัดอย่างหนักแม้แต่ที่สนามบินก็กลายเป็นแม่น้ำโอมานรายงานแจ้งมีผู้เสียชีวิตจากเหตุภัยพิบัตินี้อย่างน้อย ยี่สิบ คนครับขณะที่ผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคนนั้นเกิดขึ้นในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับสถานที่ราชการและโรงเรียนก็ต้องปิดทำการหลายวันไปด้วย มาดูกันนะครับดูไบนั้นเป็นมหานครเมืองท่าทางเศรษฐกิจที่สำคัญระดับโลกอยู่ทางภาคเหนือของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับส่วนโอมานนั้นตามแผนที่นี้ก็อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของ ยู เอ อี ครับทั้งสองประเทศมีภูมิอากาศที่เป็นสภาพอากาศแบบแห้งแล้งแบบทะเลทรายนะครับอุณหภูมิจึงสูงมากในช่วงฤดูร้อนโดยสามารถทะยานขึ้นสูงเหนือ ห้าสิบ องศาเซลเซียสได้ไม่ยากเลยครับจึงเป็นเรื่องที่ผิดปกติอย่างมากเพราะว่าสถิติฝนที่ตกแค่วันเดียวในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นมีการรายงานว่าสูงถึง สองร้อยห้าสิบสี่ มิลลิเมตรที่เมืองอันอินซึ่งอยู่ติดกับโอมานครับถือเป็นปริมาณน้ำฝนที่สูงที่สุดในรอบ เจ็ดสิบห้า ปีนับตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกมาในปี สองพัน ร้อยเก้าสิบสอง โดยที่ ยู เอ อี นั้นเพิ่งก่อตั้งประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้เองนะครับนอกจากนี้ปรากฏการณ์ที่ผิดปกตินี้ยังเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นได้ในเดือนเมษายนด้วยครับ และด้วยการที่สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี้เองครับจึงทำให้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นขาดโครงสร้างพื้นฐานด้านการระบายน้ำที่จำเป็นสำหรับการรับมือกับฝนที่ตกหนักครับเพราะว่าปกติแล้วจะมีฝนตกเพียงไม่กี่ครั้งต่อปีเท่านั้นครับซ้ำร้ายไปกว่านั้นมีการตั้งข้อสังเกตด้วยครับว่าทางการ ยู เอ อี อาจจะมีการบินขึ้นทำฝนเทียมในช่วงที่พายุฝนก่อตัวครับซึ่ง ยู เอ อี นั้นเป็นประเทศที่พยายามเป็นผู้นำในการสร้างฝนเทียมเพื่อสู้กับสภาพความแห้งแล้งในภูมิภาคนี้อยู่แล้วครับแต่หน่วยอุตุนิยมวิทยาของ ยู เอ อี ยังปฏิเสธการทำฝนเทียมในช่วงที่เกิดขึ้นที่เกิดฝนตกหนักครั้งนี้ครับ ไม่ว่าจะอย่างไรนะครับนี่คือบทเรียนของผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศจนทำให้เกิดสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานมนุษย์ที่ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ต้องนำมาให้คุณผู้ชมทราบครับเพราะว่าการพบว่าทั้งดูไบและโอมานมีฝนตกหนักอย่างไม่คาดคิดนั้นเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นถึงผลกระทบที่ซับซ้อนของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศต่อระบบอากาศทั่วโลกครับโดยเฉพาะกับพื้นที่ที่โดยปกติแล้วมีอากาศที่แห้งแล้งและร้อนเนื่องจากว่าตั้งอยู่ในภูมิภาคทะเลทรายซึ่งมีฝนตกได้ยากและมักจะไม่รุนแรงนะครับโดยนักวิทยาศาสตร์ที่ดูไบนั้นได้วิเคราะห์ให้เห็นเป็นข้อๆอย่างที่ผู้ชมเห็นด้านหลังผมนี้ครับว่าจากการมีฝนตกหนักขึ้นอย่างมากอาจเป็นผลมาจากหลายปัจจัยที่ผสมโรงร่วมกันครับได้แก่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศครับเพราะว่าอุณหภูมิโลกที่เพิ่มสูงขึ้นนั้นทำให้ไอน้ำในอากาศมีมากขึ้นและอากาศก็สามารถเก็บความชื้นได้มากขึ้นด้วยจนเมื่อถึงสภาวะที่เหมาะที่เหมาะสมก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักและฝนฟ้าคะนองได้ง่ายขึ้นและรุนแรงขึ้นครับโดยข้อนี้นะครับผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านครับอย่างอาจารย์เสรีสุภราทิตก็เคยมาวิเคราะห์ให้เราระวังเรื่องของฝนที่เกิดขึ้นในปีนี้ใน สามร้อยหกสิบ องศา Go Green จากปรากฏการณ์เนี่ยครับโดยแนวโน้มก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆในหลายๆพื้นที่ด้วยเนื่องจากว่าผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนั้นเกิดขึ้นมากมายจากฝีมือมนุษย์ครับ สองนะครับก็คือปรากฏการณ์แปรปรวนสุดขั้วของสภาพอากาศครับพายุฝนที่รุนแรงใน ยู เอ อี และโอมานครั้งนี้นั้นยังมีความแปรปรวนของระบบอากาศจากการปะทะกันของอากาศร้อนกับเย็นที่แตกต่างกันมากจนไปเพิ่มความรุนแรงของพายุฝนนี้ด้วยนะครับและสามครับการพัฒนาเทคโนโลยีฝนเทียมอาจมีส่วนร่วมไปการเร้าให้ฝนหนักขึ้นเพราะว่าการหว่านสารเคมีไปสร้างฝนเทียมจะไปเร่งให้ไอน้ำในอากาศควบแน่นเป็นหยดน้ำกลายเป็นฝนได้เร็วขึ้นนั่นเองนี่จึงเป็นบทเรียนสำหรับการทำฝนเทียมในพื้นที่ที่แห้งแล้งที่ไม่สามารถสร้างเมฆจากสภาพแวดล้อมได้โดยตรงว่าจะป้องกันปัญหาแบบที่ ยู เอ อี และโอมานเจอได้อย่างไรครับ ความเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่ความเปลี่ยนไปนี้นะครับของสภาพภูมิอากาศแบบดั้งเดิมและเหตุการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นใหม่หรือ New Normal นี้ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นที่ประเทศต่างๆรวมทั้งไทยด้วยนะครับต้องเตรียมการและวางแผนที่ดีขึ้นในการรับมือกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนอกจากนี้ยังจะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งเกี่ยวกับวิธีที่สภาพอากาศปกติในภูมิภาคต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตอย่างไรด้วยแบบที่ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green นำมาให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้กันในทุกๆวันนี้ครับ จากเหตุการณ์ที่ UAE และโอมานจึงน่าติดตามว่าแล้วล่าสุดปรากฏการณ์ที่มีผลระดับโลกอย่างเอลนิโญตอนนี้เป็นอย่างไร แล้วผมก็ไปตรวจสอบพบรายงานที่ออสเตรเลียครับสำนักอุตุนิยมวิทยาออสเตรเลียรายงานว่าบัดนี้ปรากฏการณ์เอลนิโญที่กระทำต่อโลกนั้นได้สิ้นสุดลงแล้วครับแต่จะตามมาด้วยปรากฏการณ์ลานิญาหรือไม่ยังไม่ยืนยันครับ โดยพบว่าปรากฏการณ์เอลนิโญนั้นได้สิ้นสุดลงเพราะว่าอุณหภูมิผิวน้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกกลางด้านตะวันออกนั้นได้เย็นลงตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาและปัจจุบันสัญญาณทางทะเลและบรรยากาศก็บ่งชี้ว่ากำลังอยู่ในช่วงของสภาวะที่เป็นกลางหรือทั้งปรากฏการณ์เอลนิโญและลานิญาได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติไปจนถึงเดือนกรกฎาคมครับแต่ยังยืนยันแน่ชัดไม่ได้ว่าลานิญาจะเกิดปลายปีนี้หรือไม่และแนะนำให้ระมัดระวังต่อการคาดการณ์นี้สำหรับปรากฏการณ์เอลนิโญและลานิญานั้นเป็นวัฏจักรทางธรรมชาติที่มีผลอย่างมากต่อสภาพอากาศสุดขั้วเอลนิโญมักนำพามาซึ่งอากาศร้อนและแห้งให้กับประเทศในออสเตรเลียและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขณะที่ลานิญากลับมีผลกระทบให้เกิดสภาวะอากาศที่มีฝนชุกในทวีปอเมริกาสำหรับหน่วยงาน อุตุนิยมวิทยาสหรัฐอเมริกาได้ให้โอกาส ที่ลานิญาจะเกิดขึ้นได้ในครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างไรก็ตามหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาออสเตรเลียรายงานว่าระบบอากาศที่กลับมาสู่สภาวะปกติหลังเกิดเอลนิโญมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วนั้นก็เป็นสัญญาณที่ดีที่จะช่วยให้เกษตรกรและผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถวางแผนและปรับตัวให้ดีขึ้นในการจัดการทรัพยากรและการเพาะปลูกได้นะครับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดซึ่งก็รวมถึงคนไทยและพี่น้องเกษตรกรไทยด้วยด้วยการใช้ข้อมูลจากสำนักอุตุนิยมวิทยาและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในการวางแผนและตั้งรับกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงจะช่วยให้ประชาชนสามารถลดความเสี่ยงและเพิ่มผลผลิตในอนาคตได้ครับ ผมยังคงชี้คุณผู้ชมเห็นถึงความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อความมั่นคงของชีวิตเราในทุกๆด้านจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอันเนื่องมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มมากขึ้นของมนุษย์เพื่อย้ำให้เราต้องปรับวิถีชีวิตใหม่และผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นเครือข่าย Go Green กับททบห้าเพื่อกอบกู้โลกใบนี้เราถึงจะรอดไปด้วยกันนะครับ และสำหรับช่วงการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของคนไทยอย่างมากจากปัญหาการลักลอบขนกากพิษแคดเมียมโผล่กลางเมืองและวันนี้เราจะไปกระเทาะหาแก่นเพื่อแก้ไขปัญหานี้กันกับผู้อำนวยการมูลนิธิบูรณะนิเวศคุณเพ็ญโฉมแซ่ตั้งครับ สวัสดีครับพี่เพ็ญโฉมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
เราจะไปกระเทาะหาเปลือกหรือว่าหาแก่นข้างในมันยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราเราก็จะชวนดูเรื่องของอทำไมกากแคดเมียมมันหายไปไหนนะคะ แล้วก็จำนวนทั้งหมดมีเท่าไหร่ แล้วก็จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรกันบ้างค่ะ
โอ้โหน่าสนใจอย่างยิ่งเพราะว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนเรามาช่วยกันค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับกับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงต่อไปครับ